ร้อนไหม มันตากแดดมันก็เลยร้อนเหรอ ไหนร้อนจริงอ่ะ อุ่นๆร้อนนิดหน่อย
ถ้ากระลอนมันนั่นดูสิ
ไม่นั่งหรอก ไป ไป อ่ะบ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องออแกงค่ะ วันนี้หนูจะพามาเล่นอะไรเนี่ย นี่ ดินสอมาจากไหนเนี่ย ไปเล่นเลยค่ะเดี๋ยวไปดูถ่ายคลิปให้ นี่เห็นไหมน้อง อ่าแล้วมันจะเล่นอะไรล่ะก็เล่นสิ ไปเดินสนามหญ้าอุ้ยดูปีกนกเนี่ยปีกนกอ่ะปีกนกเห็นไหม กับดินสอ ดูสีดินสอดูก่อนมีสีอะไรบ้างนะบอกพ่อโจหน่อยเข้าไปใกล้ๆเข้าไปจับด้วย เข้าไปจับด้วย ไปเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไป ไปเล่น นี่มันชำรุดแล้วมันพัง ไปขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นแล้วก็ลงทางนี้นะ
ด้านไหน
นี่ไง เฮ้ย ไหนไปทางไหนอะหนูจะไปทางไหน ไปแล้วเฮ้ยชุดหล่อ
มีกล้องถ่ายรูปซะด้วย
นี่ ระวังตกนะ
เฮียสไลด์เร็วๆกัน
เดี๋ยวจะไปสไลเดอร์ลงตรงไหน
ถอย
เอาเหรอมาลงมาลงมา
เว้ยลิฟัน
เอามาฝั่งนี้โอเคมาฝั่งนี้ นับด้วย 1 2 3
ทำไมมันไม่แรง
นะเราเห็นเดี๋ยวพี่เขาจะสไลด์ลงอ่ะ ไหนพี่สไลด์ยังไงว้าว ทำไมพี่โหดจังเลย นี่นี่อุ้ย
แรงจัด
แรงจัดเลย เครื่องแรงจัง
อย่างนี้
โอ้
มีช่อง TikTok มีช่อง YouTube ด้วยเหรอ ช่องอะไรล่ะครับ
น้องออกกัน เดี๋ยวเห็นหนูแล้วเนี่ย ไหน ไหนเล่นตรงไหน เอ้าอันนี้คืออะไรเรือเหรอ ไหนเขาเล่นยังไงอ่ะ อันนี้เขาเล่นยังไงเขาโยกเหรอ
ไปบ้านสร้างก็ไม่เห็น ไปโคกช้างก็ไม่มี
ไหน โยกโยกไงโยกไง
เลยทำมันแวะตรงนี้
วู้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 
มึง ไปเต้นบนเวที อยากเต้น ฮะ อะไรนะ ไม่รู้อ่ะ มีเหรอ
อืม
หายเจอไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวก็กลับแล้ว
ขึ้นได้ไหมตรงนี้
ไม่ได้
เอาขึ้นสิ
ยายดูหน่อยเดี๋ยวยายอยากเห็น ไหนบ๊ายบายยาย
ไปไหนอ่ะ
นี่ยายเรียกให้มา
คืออันนี้เขาเรียกว่าอะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ นี่มันสวยจัง นี่ตรงนี้ก็ลื่นได้เนี่ย ขึ้นได้ไหม มันลื่นขึ้นไม่ได้หรอกมันลื่นต้องไม่ขึ้นทางบันได
อยากไป เล่นอันนั้น
ก็ไปเล่นสิ ก็เล่นต่อคิวเพื่อนเขาสิ
เอาเลย
อันนี้เอาโรงเรียนชาววัดเนี่ยแต่น้องเขาเรียนอยู่โรงเรียนปนวิทย์ โรงเรียนปนวิทย์ที่ บิงไบรู้จักไหม ไม่รู้จักบิงไบเหรอ ไหน อะไร
อันนี้
ไปดูพี่เขาเต้นไหมที่เวทีไหม
ไม่เอา
ไปดิเล่นเล่น ระวังมันหมุนมันหมุนแรงไหม เนี่ยวันนี้หนูไหม อันนี้สนามเด็กเล่นโรงเรียนชาววัด ใช่ไหม
ใช่ใกล้ๆบ้านเราเลย
ใกล้ๆบ้านเราเลยใช่ไหมบ้านเราอยู่ไหน
อันนี้
ว้าว
ขึ้นบันได บันได ป้าหมุนให้หน่อย
หมุนไปทางไหน ว้า
อะไรอ่ะ ยา เหมือน พ่อหยุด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 ก็บอกว่าให้หยุดไงเอาหมุนได้
อ่า
อันนี้อันนี้ โอ้ยโอ้ย
อ่า
พอแล้วพอแล้วหยุดหยุด
อ่า
หยุด
อ่าหยุด
จับไอ้ตรงนั้นน่ะ เลย มาลงมา
เนี่ยเห็นไหมน้องเล่นเล่นกับน้องน้องน่ารักจัง โยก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  พักหาอะไรกินกันดีกว่า
พ่อกินแม่พ่ออะไรนี้
ไข่อยู่ข้างใน นี่เป็นอุโมงค์เหรอ
ระวังลูกมันแตก
นี่มันแตกมันจะหนีบขานะ <coughs> พาหนูขึ้นตรงนี้ได้ไหม ขึ้นได้ไหม
ใช้เท้าปี พ่อดูหนูใช้เท้าปี
ไหนลอง สไลด์ลงมาสิเนอะ สไลด์ลงมา สไลด์ลงมา เห็นไหมรอน้องขึ้นด้วยรอน้องวันนี้เด็กเยอะจังเลย วันนี้วันเด็กนะครับลง ระวังโดนน้องด้วยนะเอา ลงมาเบา เอาลง จืดเด้ นี่มีน้องมาเล่นอยู่นะสวยจัง เอาแกนหายไปไหนเนี่ย เอาแกนหายไปไหนละ โทษครับ พระโจขึ้นมาได้ไหม
ขึ้นมาได้ พี่ชูนมาก
ว้าว
พ่อร้อนร้อนร้อน
ไปลง หนูจะลงทางไหน
นี่
ลงข้างไหนจะลงข้างไหน ไป แกเราไปชักผ้ากันต่อดีกว่า ได้ไหม กินน้ำส้ม
ฮะ
กินน้ำส้มไหม
โอเคกิน
น้ำส้มที่อยู่ตรงนู้น
โอเค
พอเราจอดจักรยานมาเล่นนะจ้าวันนี้เรามาเที่ยววันเด็กที่โรงเรียนอะไรนะ
พนวิทย์
อีใช่เหรออันนี้โรงเรียนชาววัด ไปดูเพื่อนเต้นกันเอาน้ำแดง อ่ะขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะโอเคอันนี้ช้อนถือดีถือดีดิ เอาช้อนมา เอ้ย ถือดิ ถือดีดิ ไหนช้อนเอาช้อนเฉียบไว้ดิ นี่เฉียบไว้ เอาตักกินนี่ดิ ระวังมันหกไปนั่งเก้าอี้ไหม
เต็มที่ค่ะจะจบเพลงนะคะลูก
ไปดูเพื่อนเต้นไหม เอากินดีๆกินดีๆ ไปหาที่นั่งสิปะ
พ่อเห็นของขวัญด้วยนะ
ฮะ
เห็นของขวัญด้วย
ไหนของขวัญ
อยู่นั่นน่ะ
เหรอไปดูสิ ถือดีๆถือดีๆ
มองอยู่ใช่ไหม
วันนี้เรามาเที่ยววันเด็กที่ไหนโรงเรียนชาววัด เนี่ยเพื่อนเขาเต้นอยู่หน้าเวทีนู่น ไปดู ถือดีไปดูเพื่อนเต้นไหมตาพโยถือให้ โอเค ไปดูลูกโป่งตรงนู้นดีกว่ามา ไปไหนไปดูลูกโป่งไหม ถืออร่อยไหมคะ ไปดูใกล้ๆกัน แกไปดูใกล้กันมานี่ตามมา ตามมา
ขอเสียงปรบมือหน่อยเรียนเชิญท่านปลัดนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลคานหามค่ะ
ว่าจบแล้ว
ท่านแอบมองดูอยู่ลูก
พาไปดูใกล้ๆ
กล่อง
พาไปเล่น
อย่าเพิ่งลงนะจ๊ะ
เดียวนะคะ
ยีราฟไหม
อย่าเพิ่งนะลูกอย่าเพิ่งนะ
อย่าเพิ่งลงนะคะอย่าเพิ่งลง
ไปด้านหน้าก่อนเลยครับ
เดี๋ยวท่านจะขึ้นมาเลือกเลยนะคะ
ไม่เป็นไร เรียนเชิญท่านปลัดนะครับท่านปลัดมณฑลนะฮะ
คนไหนคะ คนไหนคะที่มองไว้
เอามาน้ำแข็งใสมา
ไหนน้ำแข็งใสใครอ่ะ
ผม
ไหน ว้า
เรื่องของท่านด้วยนะครับ
กินดี
รถมิตซูบิชินะครับกไก่ลอลิง9271ราชบุรีนะครับ
อะไร
รถของใครนะของท่านเป็นที่รถด้วยนะครับตอนนี้
อ๋อหาของแมสไม่รู้
เมื่อวาน
เราจะพาไปดูเพื่อนเต้นกันไหมหรือกินก่อน อืม
พ่อสนามเด็กเล่นตอนนู้นกับตอนนี้ก็มีสอนฝันเลย
เหรอ ออร์แกนไม่ยอมเต้นไม่ได้หรอก ออร์แกนไม่ยอมเต้นไม่ได้หรอก
พ่อหล่อว่าพูดจริง
พูดกับไม่ไทย ไม่ไทยบอกถ้าหนูไปเต้นอ่ะเขาอาจจะได้จักรยาน หนูไม่อยากได้จักรยานเหรอ
ไม่มีจักรยานหรอก
เขามีรางวัลจักรยานแจกด้วยหนูไม่อยากได้เหรอ
มีแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยจักรยานคันใหม่อ่ะ
ผมอยากมีแล้วก็จักรยานคันใหม่
เหรอ พอยังไปทิ้งหรือยัง เดี๋ยวจะพาไป นี่เล่นสนามเด็กเล่นนะ
กรรมการติ๊ก
ก็ถือไว้ก่อน
กรรมการเครียดเลย พิธีกรไม่ได้มองข้างบนเลยมองแต่ข้างล่าง ผมมีคิวสอนเลย
อร่อยไหม คุณ วันนี้วันเด็กหนูมากินของฟรีใช่ไหม
รับรางวัลยินดีด้วยครับที่3ได้แล้ว โอเค
เราอยู่ที่โรงเรียนอะไรเนี่ยมียีราฟด้วยเนี่ย
นะครับ
หนูนั่งตรงไหนม้าลายเขาทำไมเขานอนล่ะ ม้าลายเขาง่วงเหรอ ม้าลายง่วงได้ไงเนี่ย
ไปครับรางวัลที่หนึ่ง
ม้าลายเขานอนเขาง่วง
ยินดีด้วยครับกับ
แล้วนั่นน้ำแข็งใส่ใครอ่ะ
ขับรถ
ไหน
ขอบคุณท่านประหลัด
นั่นอ่ะ
ไม่รู้
ด้วยนะท่านประหลัดมณฑลดวงแก้วนะครับท่านประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคานหาม
กินดีๆดิกินไม่หมดก็เอาทิ้ง
เดี๋ยวเราแจกจักรยานอีกสัก3ค่ะ
น่ะเขาจะแจกจักรยานแล้วไปดูไหม
2 เรือน
นาฬิกา2 เรือนนะ
ทุนการศึกษาเท่าไหร่ดี
5 รางวัล
5 ทุนนะคะ
เขาบอกว่ามีการศึกษาที่โรงเรียนหนูก็มีการศึกษา
ขอเริ่มจากจักรยานข้างล่างก่อน
จักรยาน
เขาแจกทุนการศึกษา
2
2 นาฬิกา
3
3 ทุนการศึกษาอีก5 รางวัลรวมเป็น10
5
รางวัลครับ ขออนุญาตครับ10 รางวัลนี้มอบหน้าที่ให้กับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคานหามหมู่ที่9นะครับท่านละออ
อร่อยไหมพี่ยศขอชิมหน่อยสิ
ช่วยให้เกียรติจับรางวัลให้กับ